จังหวัดเลยครับเปิดกิจกรรมรณรงค์ Big Day รวมใจเป็นหนึ่งเดียวเลือกตั้งอบต.ส่งเสริมการมีส่วนร่วมทางการเมืองของพี่น้องประชาชนครับ ที่บริเวณหน้าที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองอำเภอเมืองเลยนะครับนายชัยพจน์ จรูญพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยครับได้เป็นประธานในการเปิดกิจกรรมรณรงค์ Big Day รวมใจเป็นหนึ่งเดียวเลือกตั้งอบต.โดยในกิจกรรมนี้นะครับมีหัวหน้าส่วนราชการพนักงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้นำชุมชนและประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมกันอย่างพร้อมเพรียงครับ
ด้านนายณภัสพล ชัยภัคพรคุณ ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเลยได้กล่าวว่า กิจกรรมรณรงค์ Big Day รวมใจเป็นหนึ่งเดียวเลือกตั้งอบต.จัดขึ้นโดยสำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งจังหวัดเลย ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลเมือง มีวัตถุประสงค์เพื่อประชาสัมพันธ์และสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการเลือกตั้ง ส่งเสริมการมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชน และกระตุ้นให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งออกไปใช้สิทธิเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล และนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ในวันอาทิตย์ที่ 11 มกราคมนี้อย่างพร้อมเพรียงกันค่ะ
กิจกรรมนี้นะครับสะท้อนถึงพลังของความร่วมมือของทุกภาคส่วนโดยมีการถ่ายทอดสดผ่านแฟนเพจ Facebook นะครับของเพจสำนักงานกกต.จังหวัดเลยไปยังองค์การบริหารส่วนตำบลที่มีการเลือกตั้งในเขตพื้นที่จังหวัดเลยรวมทั้งหมดนะครับ69 แห่งด้วยกันเพื่อให้พี่น้องประชาชนรวมถึงเจ้าหน้าที่ทั่วจังหวัดได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการรณรงค์และแสดงออกถึงพลังของความสามัคคีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของชาวจังหวัดเลยครับทั้งนี้นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดเลยก็ได้กล่าวให้กำลังใจรวมถึงให้ข้อแนะนำนะครับรวมถึงขอบคุณทุกภาคส่วนที่ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมพร้อมร่วมเดินรณรงค์นะครับเพื่อที่จะสร้างการรับรู้และเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้งครั้งนี้เพื่อให้เป็นไปอย่างสุจริตโปร่งใสและเป็นธรรมครับ
นี่แหละค่ะ คือในช่วงนี้จะมีการเลือกตั้งอยู่ 2 การเลือกตั้งเลยคุณผู้ชมจะงงนะคะ
ถูกต้องครับ
11 มกราคมนี้นะคะ จะเป็นการเลือกตั้งอบต.
ครับ
นะคะ ก็คือนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะคะ รวมถึงสมาชิกนะคะ แต่ว่า 8 กุมภาพันธ์จะเป็นการเลือกตั้งใหญ่นะคะก็คือการเลือกตั้งสสนะคะ
ครับผม ใช่ครับ
เพราะฉะนั้น เดี๋ยวจะงง
พื้นฐานเราจะต้องไป
เนาะ
11 นี้ก่อนก็คือวันอาทิตย์นะครับเพื่อที่จะไปเลือกตั้งอบต.ก่อนแล้วหลังจากนั้นจะไปวันที่ 8ก็คือเลือกตั้งสสพูดง่ายๆนะครับหรือใครที่ลงทะเบียนล่วงหน้าก็จะต้องไปทั้งวันที่
ถูกต้อง ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
1และวันที่ 8 เพื่อไปลงประชามตินั่นเองครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ